สบายดีพี่น้องมาพบกับช่องเตเต้สวรรค์เนาะมื้อนี้มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอันนะ อบไก่กินเนาะพี่น้อง อบไก่ใส่สมุนไพร รอเบิ่งเนาะรอติดตามเบิ่งมันเป็นอันใด อันนี้ก็เป็นแบบ เครื่องสมุนไพรเนาะพี่น้องเป็นหมักเผ็ดมีกระเทียมมีอันผักบัว ตะกอกตะไคร้ อันนี้ครับบัวหัวแดงเขาปิ้งเอาประเภทนี้ปิ้งใส่กับ อบ จะคัก อันเป็นหัวสิไคร้ ใบขี้หูด อันก็เป็นสมุนไพรใส่น้อยหนึ่งใส่เป็นยา อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงปรุงเรียบร้อยแล้วมี น้ำมันหอยหมักพริกไทยแล้วก็พริกสด ซีอิ๊วแดง ขาดไม่ได้ก็ใบขี้หูดใส่ใบขี้หูดหลายๆหอมคัก ดับกลิ่นคาว ไก่กับหมูเอามาให้เนาะ แบบไก่ซอดนะไก่ดำนะครับว่ากระดูกไก่กระดูกดำ ไก่ ของเต้ประเภทนี้แหละ อันนี้ก็เป็นทีมงานเนาะเตะบานนำกันพี่น้องนี่แหละ เพิ่นมาครัวเนาะ โอ้สีมือก็สิคือคัก นี่ พอครัวเลย ไก่ดำเนาะนี่เนาะ ไก่ฮองเต้ภาษา มีแต่ฮองเต้สมัยตะกี้จึงได้กิน ประเภทไก่ดำมา มันจะคือแบบไก่ ไก่ไก่เก่าแบบไก่แบบ ไข่แบบไก่เน่า สีบ่งามมันเป็น
สีงามเป็นยา
เป็นยา บางคนก็แบบ บ้องเหล่ากระดูกมัน เป็นยา เซียนเซียนเซียน แดงดำเนาะสีมัน แดงดำ ก็ว่าไก่ ดำแท้แต่ดำมาโตกระดูกกระดำแต่แบบยัดไก่ผสมประเภทนี้ ลูกซอด มันนี่ก็ลูกซอด เป็นซีนเป็นยางผักเป็นส่วนมันแล้วมันนี้ เตรียมสิขัวใส่หม้อแล้วก็ อบมัน เป็นหม้อใหญ่เลย
เห็นหน้าบ่
อันนี้เอาคั่วคั่วคั่วมันหอมหน่อยหนึ่งแล้วจังเอาน้ำมันยังลงเป็นเครื่องอบ ไก่ดำ ไก่ อินทรีฮ่องเต้บอกว่า
ใช่ครับ
นี่เครื่องประเภทผักผัดใส่ เป็นสมุนไพร สมุนไพรกับใส่น้อยๆใส่เป็นยา
ใส่ลายแบบเป็นไอ้ม่อมแบบ
มันหอมลงไปมัน หอมโอ้กินผักกัน บานแนวก็ใส่น้ำเมี่ยนเนาะบัดนี้อบ อบเมี่ยนหรือว่าตุนตุนตุนเมี่ยน เตรียมอาทำหมอบัดนี้เนาะ สูตรนี้เราก็ใส่ซาหน่อยหนึ่งเนาะ ซาหน่อยหนึ่ง ใส่เครื่องปรุงครบเลยพี่น้องใบมะเขียบแน่ ใบมะเขียบมันผดบวกหอมกลิ่นหอม วันนี้เราก็ปลามันแห้ง หน้าตาเป็นเสร็จ นั่นก็เป็นปลาพี่น้อง ทางลาวเอิ้นว่าปลาบาน ปลาโจก เป็นปลาคองว่ามันขนาด เขาเอือบเนาะมาปิ้งใส่ไผ่นอนปิ้ง ช่วงนี้เป็นฤดูฝนปลาเนี่ยขึ้นปลาบาน ทางลาวเขาเอิ้นว่าปลาบานเขาอยู่อยู่ไทยสิเอิ้นคือกันบ่ปลาโจก ซีนขนาด เขาฮ้อนแล้วก็ เนียนใส่ผักมันยัง ปลามีแต่ซีนปลานี่ ติดมันหน่อยหนึ่งมัน แต่แซ่บนี่ อันก็เป็นเห็ดไข่อ้อเห็ดไข่ อ้อเห็ดไข่ หอมเลยอ่ะพอแล้วเราสุกแล้วพี่น้อง อันก็เป็นเห็ดละโงก ฮ้อเมี่ยนบางทีก็ตำ ตำเห็ดกับแจ่วป่นป่นเห็ดละโงก หวานฉันกินตอนหนึ่งหวานหวานหอม แซ่บ รอติดตามมันอีกเนาะตอนตอนเฮ็ดกินอีก บ้านนี้ก็แล้วเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็น อ้อหรือว่าป่นป่นเห็ดไข่ มีผักเผ็ดผงแล้วก็มีอันผักบอกผักบัว มีเกลือปลาแดก ป่นโอ้หอมคักเลย ดูครับ กับ อันนี้ก็เป็นแจ่วปลาแดกเฮานี่แหละ อันนี้ก็ป่นเห็ดปวกว่าคักไอ้หกปวก ป่นแบบ มีพริกปิ้งแล้วก็มีผักบัวปิ้ง ตำป่นใส่กัน ว่ามีแต่แนวคัก นี่ก็เป็นปลาอัน บานปลา ปิ้งสุกเลยพี่น้องหอม มีแต่ซีนซีนแน่นขนาดซีนนี่ ติดมันน้อยหนึ่ง ทางลาวนี่เอิ้นปลาหมักบ้านทางลาวว่า มีแต่แนวแซ่บๆ คลิปนี้ก็บ่ได้ถ่ายตอนทำเนาะมีแต่ตอนแล้วเลยนี่ พาเวียกนี่พี่น้องไปส่งของกิน อืม อันนี้ของกินกับ มีมะเขือ เขือ อ่า มีแต่แนวแซ่บ มามาพี่น้องบัดนี้ก็แล้วแล้วกินข้าวกับ แม่เฒ่าเพิ่นก็กินเนาะ กินก่อน นำกันสองคน แซ่บบ่แม่เฒ่า แซ่บบ่ ผู้เพิ่นบ่อยากกินแต่ว่าแซ่บหรือเปล่า อืม กับเพิ่นสองคนแหละพี่น้อง ขากล้องกันนะจะเฟ่แล้วบ่มีขากล้องเลยอันถ่ายแบบนี้เลย <laughs> กินกับเพิ่นสองคนแหละ มาแม่กินข้าวมาแม่กินข้าวอยู่ นี่เพิ่นสองคน ขากล้องกับเพ่ไม่เอามือ ถ่ายเองกินน้ำเนี่ย แซ่บพี่น้อง ปลากับ ปลากับมันสิ้นกระลา นี่เป็นสองคนก่อน แซ่บเห็ดก็หอมหอม คนเห็ด คนละโงก เมื่อไหร่ให้ละโงกมาลืม จุดปวก แล้วเห็ดไข่ เขากินกับกับมะเขือเกลืออ่อน ขอลาไปก่อนนะพี่น้องอย่าลืมติดตามเตเต้สะหวันนะเขตนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่น้อง สบายดีบ๊ายบายสบายดีไหมครับ
กินข้าว